เดรัจฉานฟีล์มสองพันยี่สิบ เต็มใจเสนอ
นี่ไปสวนโชเฟอร์เดี๋ยว เออ ไปสวนโชเฟอร์ไปดูปลาเดี๋ยว ปลาดุกเอ้ยปลาดุกอุ้ยเอ้ยปลาดุกก้านเฮ้ยปลาดุกด้าน ปลาดุกจืด ทางเข้าสวนแล้วเว้ย ถึงแล้วทางเข้าสวน เลี้ยวขวา ถึงสระบุรีแล้วเลี้ยวขวา <laughs> ถึงแล้ว เข้าสวนคุณเน็บ โอ้โหฝนตกเมื่อคืนเนี่ยนะ อ้าวตกอี ไม่รู้กันนะ เมื่อคืนฝนตกบานเพียบไอ้นอนยังไง สองฝักทางน้ำเกือบท่วมเนี่ย ที่ตรงนู้นน้ำท่วมเสาไฟฟ้าหนูอะ ตรงนู้นน่ะนู่นน่ะ ตรงนู้นน่ะน้ำท่วมเสาไฟฟ้า ไฟฟ้าก็วางไว้ริมดินวางไว้ริมทางไง <laughs> พี่งง งงนี่งงนี่เด็กงงนี่ <laughs> ฮะ <laughs> โอ้ยอะไรนักก็ไม่รู้ เกือบถึงยังเนี่ยครับ เออเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วโอ้ทางมันแฉะเงี้ยหนู โอ้ย แฉะแบดเลยเนี่ย แฉะแบดแฉะแบด โอ้โหแฉะเลยน้องสวนเขา โอ้ ปักนัดก็เยอะเนี่ย ต้องข้ามสะพานด้วยเนี่ย โอ้น้ำท่วม โอ้ย โอ้ย น้ำท่วมสะพาน ว่ามีสองสะพานสามสะพานเฉยเลยเนี่ย เอ๊ะ ใครก็ทำไว้เนี่ยสะพานเนี่ย พอทำไว้ดี เอ๊ะพอทำไว้ดีว่าสะพานนี่เว้ย อะไรอะไรอ่ะมาดูกันเดี๋ยวเข้าไปก่อน ผ่านที่สอง ผ่านที่สามโอ้นี่บักคุง บักคุงยังไม่เหิมเนี่ย บักคุงยังไม่เหิมบักคุงยังไม่เหิม เอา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  ไปไปโอ้นี่แม่ตรงนี้แม่ หมอปลาก็ปลาปลาใดปลาดุก โอ้เยอะเหมือนกัน
ใช่เหรอ
เออใช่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 โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้โห สุขใจเหลือเกินโชเฟอร์ ว่างๆก็มาเลี้ยงปลาให้พ่อ
ไม่รู้
<laughs> เลี้ยงไม่นานแล้วนะ
มันยังตกกระอิดอยู่เลยอ่ะ
เออ จะยุงเอานะ
ตัวใหญ่ก็มี
เหรอโอ้ตัวใหญ่ก็มีเนาะ อืม
มีปลานั่นแหละ
ไปอะไร ไปเก๋า ไปเก๋าน้ำเข็มกินเนาะ <laughs> ชักเพียนเนี่ย
นี่คือปลา
เออมันคือปลาอู้เยอะทางนู้นนี่มานะหรือมีแค่นี้
มีแค่นี้ปลาดุก
เหรอปลาดุกแค่นี้เลย
เออ
โอ้โหเลี้ยงไว้นานแล้วเนี่ยโตขนาดนี้แล้ว เชื่องไหมนะเชื่องไหม
ไม่รู้
จับจับได้ไหมจับได้ไหม
ไม่ได้
โอ้โหตัวเบลเลยนะนะเนี่ยตัวน่าตัวเบลเลยนะตายตายนะ ตายสะพานนะ
เนี่ย
โอ้โห กินเยอะเออเดี๋ยวมันจะเหมือนคนเลี้ยง ไขมันจะพอกพุง
นั่นน่ะ
ฮะ
ปลา
ปลาอะไร
มันคือปลาเนื้อ
โอ้ทำแค่ยาวๆเล็กๆแค่นี้เลี้ยงได้ โอ้บ่อไม่โตเนาะบ่อไม่ยาวเนาะ
อืม
เออบ่อแต่ยาวแต่ว่าไม่ยาวเว้ย ทำแค่นี้เอง ปล่อยไปร้อยตัวเลย
เออเหลือไม่ถึงร้อยแล้วมั้ง
โอ้ยมันจะถึงไหมนะ
ไม่ถึงแล้ว
เด้อ โอ้ทำแค่นี้เองเนาะเลี้ยงได้เนาะ เลี้ยงมากี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่รู้
นานแล้วเว้ย นานแล้วเนาะ
อืมแต่บ่อนู้นนั่นเลี้ยงไว้
บ่อบ่อนู่นบ่อนู่นก็มีแก
เลี้ยงไว้แต่มันออกไปเกลี้ยงเลยพอฝนตก
เลยอ้าวเจริญนะ
ก็เลยเอามาปล่อยใหม่
เลยอ๋อ <laughs> มันออกไปเองมันหรือเปล่า
อืมกระชังมันรั่ว
เลยใครทำให้ออก <laughs> มันไปทางอากาศใช่ปะ
เออแต่มันน้ำแห้งไม่เห็นมันเลยนะ
เลย <laughs> เลยน้ำแข็งเห็นมันเลย
อืม
มันก็ไปหมดเนี่ย
ฝนตก
<laughs> ติดเบ็ดเลย ฮะ
โคตรง่ายอ่ะ
ฮะ
ผมเคยตก
เลยตกง่ายด้วย โอ้
ชังนู่น
โอ้เจริญเลย
แล้วตัวใหญ่ที่ไหนมั่งที่มันเหลืออยู่ในกระชังนู้นตัวเดียว
เลย
ลงไปจับมันมา
เลยโอ้
อิ่มไปหมดแล้ว
อิ่มแล้วพอพอแล้วบ้างพอพอพอเดี๋ยวเหลือ
ปอปอปอ
พอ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 
ทำการมัด
อืม ไว้ตรงนั้น มีที่ไว้เหลือ อืม <laughs> นกนกฟักมากินหมดเนอะ โอ้
มีปลาไอ้นี่ด้วย
ไปไหน ไหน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 ดูไว้
ตัวปลากระดี
เนี่ย มันกินอาหารกันนะ
ปลากระดีปลาหมอ
โอ้ ในเนี่ยนะ
นั่นน่ะ
อืม
ปลากระดีที่ตัว
ลบ มันไม่อยาก ออกมาพบผู้คนโอ้น่ะนะ
อืม
ย้ำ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 นะ
เฮ้ยปลาดุก
ไหน
เนี่ย
โอ้ เสร็จดีอย่างงี้ ไม่เอาอะไรปิดข้างบนหรือไม่ได้ปิดละ
ไม่ได้ปิดเดี๋ยวเขากั้นไว้แค่นี้
เหรอ โอ้โหทำดีแล้ว ข้างๆนี้เขาเรียกกันเนี่ย
ไหน
เนี่ย
กระเบื้อง
กระเบื้อง
แล้วก็ใช้ผ้าเขียวคลุม
โอ้ใช้กระเบื้องกันไว้ มาดูทุกวันด้วยนะ
ทุกวัน
ทุกวันเลยโอ้โชเฟอร์
ให้อาหาร
เลย โอ้โชเฟอร์เลี้ยงปลานี่นี่ดีเว้ย อืม ดีดีเลยเนี่ย ไม่ไปเลี้ยงสองร่องเลยลองนู่นก็ต้องเลี้ยงหรือน้ำไม่หมา
เพราะว่าข้ามไปนู่นกันเที่ยงเลย
เลยโอ้ ไม่ลองครั้งเนี้ยนะเนี่ยเนี่ยลองครั้งเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันก็มีลองเนี่ย
เลี้ยงฝั่งเดียวค่ะ
เลี้ยงฝั่งเดียว
เออเมื่อก่อนก็เลี้ยงฝั่งเนี้ยแต่มันก็ออกเที่ยงเลย
เลย เราเจริญละ ออกเกี้ยง
อืม
แล้วไม่ได้ตัวเลย
ได้แค่ตัวเดียว
เออมันออกไปไหน
ไม่รู้มันออกคนตกก็ไม่รู้
<laughs> ก็เจ้าของไม่อยู่ <laughs> เอ้ยมีใครมาตกลกบ้านนอกจากเจ้าของมาตกไปกินมั้ง มันหายไปเองมันนะ
อืม
เดี๋ยวเรียกปลาดุกวิเศษ
<laughs>
<laughs> สามารถไปได้ เออ
ไม่เสร็จ
อืมปลาดุกวิเศษปลาดุกวิเศษ อืม
ต้องเรียกมันนะ
เออต้องเรียกด้วยมันเรียกบ้างนะ ดีดน้ำมาดีดน้ำป้อมป้อมป้อมลองมาลองลงมาดีดน้ำป้อมป้อมป้อมจะมาไหม
หมา
มา
วันนั้นหนูเคยดีดอยู่นะ
เลยอ่ะดูมันจะมาไหม ไม่หิวไม่หมาอิ่มแล้วมั้ง
นั่นแหละ
อิ่มก็ยังมา
นี่ไง
อ๋อหมานะนะลองลองจับจับหัวก่อยจับหัวได้ไหม เนี่ยนะเอา
อุ๊มันกัด
เออเชื่องเนาะ
อืมมันนึกว่าเหยื่อ
เออเออดีเนี่ย กินง่ายปลาดุกเนี่ย โอ้ตัวนั้นใหญ่เบลอเลยนะ โอ้สุดยอดสุดยอด
ของนู้นมีแต่ปลาแล้วละ
ไปเลยปลากระดี
มีปลาช่อนเลยนะ
เออมีด้วยเหรอ แล้วกินอะไรปลาช่อนนะ
ไม่รู้ มันต้องมีดิเคยเอามาปล่อยอยู่
เลย
ไอ้บ่อนู้นก็เคยเลี้ยงปลาช่อน
เลยอ๋อ
ตัวเบ้อเร่อเลย
อืม
ตัวเท่าขา
อ๋อ ถาขาพ่อหรือขาท่าน
มันก็ว่ายข้ามตรงนี้นี่แหละ
<laughs> ไหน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  เออ
เนี่ยมันชอบว่ายข้ามกัน
ตรงเนี้ยนะ
เต็มเต็มอือฮึ
ตรงนี้น้ำตื้นนะ
ตื่นแค่นั้นเอง
โอ้น้ำตื้นแค่นี้เองเนาะ
อือ
โอ้แต่ตรงนู้นน้ำลึกเนาะ
ตื่นตื่น
โอ้
มิดหัวเขาขุดเพิ่มลงไปอีก
แล้วโอ้ขุดเพิ่มมันลึกอีก
น่ะปลาดุกข้ามฝั่งละ
แล้ว ไหนไหนไหน
นั่นน่ะ
โอ้
นั่นน่ะ
เออมันค่อยๆขามไปเรื่อยๆเนาะนะบุ้มบุ้มบุ้มนะโอ้โหโอ้มันมีทางไปของมัน
อืม อืมโอ้น้ำมันแห้งไอ้นี่ปลาดุกสามารถข้ามไม่ได้มันกระโดดข้ามมาเลย
เลย
มันจะกินอาหารกัน
เลย
ให้มันมาออกตรงนี้กัน ตรงที่ตื้นไม่มา มันมาแต่ที่ลึกๆอะ
เออ
นี่ไงมา
ข้ามฝั่งมาฝั่งนี้หน่อย นะ อืม โอ้โหขับมาฝั่งนี้มั้ง
นี่
ไหน มามา
มันขึ้นเลยกันนะ
เห็นนะคือแล้วคือนะ คือแล้วคือแล้ว
เนี่ย
อืม
มันไปกัดเฮ้ยกัด
<laughs> เออดุกกัดเลย มาให้มันทุกวันมาเนี่ยอาหารปลาเนี่ย โอ้ทุกวันเนาะ
อืม ยาก
อืม เอาที่แจแจขันน่ะแจบันไข่นะ
บ้าน ประกอบ
นะโอ้
เมื่อไหร่จะเจียงเนี่ย
นะ อิ่มมาแล้ว
พักผ่อนแล้ว
อืมพักผ่อน นอนตากพุงแล้วทีนี้ น่าน่ะโอ้โห
นี่ไงมาแล้ว
นะ ให้วันกี่มื้ออาหารเนี่ย
มือว่างสองมือมั่งแล้วแต่
เลย โอ้
แล้วแต่ที่อยากเข้ามา
เลย อะไรปิด ไม่ปิดมาเลยเนาะไม่เอาอะไรปิดแล้ว เห็นเขาเลี้ยงบ่อยอยู่หน่อยเขาเลี้ยงตั้งนานแล้ว
นั่นน่ะปลากระดี
นะ
ตอนนั้นไง
ไหน โอ้ ดีปลากระดีอะ
อืม
ปลากระดีโอ้หลงบุ้มไปเลย
มันขี้กลัวปลากระดี ฮะลองดูตรงนั้นเดี๋ยวมันเข้ามา
มาเลย ดีดมันก็มาอีกอะ ลองดูจะมาไหม
มาไหม
อืม ไม่ขามมันแล้วมั้ง
นั่น
เหนื่อยมัน อิ่มมัน อิ่มออกกำลังมามาจุก
เนี่ยมาละ
<laughs> เออมาแล้วเนาะ เออ เออผมรู้
เนี่ย
อืม มามาหลายตัวนะ
ไม่ไหวมาแล้วอ่ะ
อืม